บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ คลิปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
ซูเราะห์ที่สองอัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
คำแปล นี่เป็นเพราะถึงแม้อัลลอฮ์จะทรงประทานคัมภีร์พร้อมกับสัจธรรมลงมาแล้วก็ตาม ผู้คนก็ยังขัดแย้งกันในคัมภีร์ และหันห่างออกไปไกลจากสัจธรรมในการขัดแย้งของพวกเขา จบอายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ